ลือกันสนั่นเมสซี่มีแผนปัดสัญญาใหม่เปแอสเชเพื่อชิ่งหนีกับบาร์ซ่า ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับมันมีกระแสข่าวออกมาเยอะมากเลยครับว่าเมสซี่นั้นจะเลือกปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่กับเปแอสเช แล้วย้ายกลับบาร์เซโลนาแบบฟรีเอเย่นซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีข่าวที่เมสซี่นั้นจะหวนกลับบาร์ซ่าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับเมสซี่ก็เลือกเล่นให้กับเปแอสเชต่อเนื่องจากว่าสัญญายังไม่หมดครับแต่รอบนี้นะครับ หลังจบซีซั่นนี้เมสซี่ก็จะหมดสัญญากับเปแอสเชครับ แล้วเมสซี่ก็จะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นและสามารถย้ายกลับบาร์ซ่าแบบฟรีๆนะครับแต่ทางเปแอสเชก็มีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีนะแต่ต้องดูว่าเมสซี่จะตกลงหรือเปล่านะและถ้าเกิดว่าเมสซี่นะครับเลือกที่จะไม่ขยายสัญญาต่อกับเปแอสเชก็จะแปลว่าเมสซี่นั้นกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นและสามารถย้ายกลับบาร์เซโลนาแบบฟรีๆได้นั่นเองซึ่งจุดนี้ก็เข้าทางบาร์ซ่าสิครับโอ้โหของฟรีนี่พี่ชอบและอีกอย่างก็คือเมื่อถึงตอนนั้นนะครับสถานการณ์ด้านการเงินของบาร์ซ่าก็น่าจะเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วแหละซึ่งทางฝั่งบาร์ซ่าก็ทั้งประธานทั้งโค้ชก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้หมดแล้วนะครับและก็พร้อมต้อนรับเมสซี่เสมอครับและล่าสุดนะครับรองประธานบาร์เซโลนาก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันครับโดยทางด้านเอดูอาร์โรเมลรองประธานของบาร์เซโลนานะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าต้องรอดูการตัดสินใจของสตาฟและตัวของเมสซี่เองสำหรับประเด็นที่ว่าเมสซี่จะกลับมาอยู่กับบาร์เซโลนาอีกครั้งในฤดูกาลหน้าโดยทางด้านโรเมลนะครับได้สัมภาษณ์กับเอลมาติเดกาตาลุญญาเรดิโอสถานีวิทยุในแคว้นคาตาลุญญาโดยเขาเนี่ยได้เผยว่า อ๋อในแง่การเงินนะดีลนี้มันคือโอกาสที่เกิดขึ้นได้เพราะถ้าเขากลับมาอยู่กับเราก็จะเป็นการย้ายกลับมาในฐานะแข้งฟรีเอเย่นแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ต้องขึ้นอยู่กับสตาฟโค้ชและตัวนักเตะเองด้วยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมที่จะตัดสินใจว่าจะเอาเมสซี่กลับมาหรือไม่แน่นอนว่าดีลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้กำลังพิจารณาเรื่องนั้นหรอกนะแน่นอนว่าเขาเป็นตำนานของสโมสรที่นี่คือบ้านของเขาเสมอแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจด้านเทคนิคด้วยโรเมลรองประธานบาร์ซ่าเผย นั่นแหละครับเรียกได้ว่าเริ่มมีกระแสข่าวหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับยิ่งใกล้ช่วงที่เมสซี่เนี่ยจะหมดสัญญาโอ้โหน่าจะมีข่าวเยอะมากกว่านี้แน่ๆส่วนความเคลื่อนไหวจากเมสซี่นะครับผมว่าเราต้องรอหลังบอลโลกนู่นแหละครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยตั้งใจมากกับบอลโลกครั้งนี้ซึ่งอะไรหลายๆอย่างก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจบบอลโลกทุกคนก็รอดูครับ เมสซี่นะครับย้ายไปไหนผมว่าก็น่าดูหมดเลยครับย้ายกลับบาร์ซ่านะครับได้เล่นกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เออผมว่าสนุกครับปั้นกันสนุกเลยงานนี้เมสซี่จ่ายโรเบิร์ตยิงโอ้โหสุดจัดแต่ถ้าอยู่กับเปเชต่อก็ได้เล่นกับเนย์มาร์เอ็มบัปเป้เนาะก็บันเทิงอยู่แล้ว รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงอยากให้เมสซี่อยู่กับเปเชต่อหรือว่าย้ายกลับสู่ถิ่นเดิมอย่างบาร์เซโลนาก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจอกัน